สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ขนาด สองร้อยแปดสิบ ตารางวาเลยค่ะ หลังนี้นะคะ ตัวบ้านสวยด้วยมีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ นั่งรอรับลม ชิลๆ สบายๆ ได้เลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ สองร้อยแปดสิบ ตารางวาค่ะทุกท่านตั้งอยู่ที่ ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะเดินทางสะดวกนะคะ ตัวบ้านพร้อมอยู่ ห่างจากถนนอรุณประเสริฐ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง สอง ห้องน้ำ และ สาม ห้องนอนนะคะ สวยพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆ จังหวัดยโสธร สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมตัวบ้านนะคะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะ add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปก็ได้นะคะ สองช่องทางในการติดต่อค่ะ JK Note ใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทร และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ JK Note ต้องลาไปก่อน ก่อนจากกันช่วยกันคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ให้ JK Note ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ